ถ้าคุณขออะไรได้สักอย่าง คุณจะขออะไร ขอให้มีบ้าน หลังใหญ่ๆ หรือจะเป็น ที่นอนสบายๆ มีข้าว ให้ได้กินทุกมื้อ หรือ ถ้าจะให้ดีกว่านั้น ก็คงจะขอให้ ได้กินอิ่มทุกวัน หรือบางคน อาจจะขอให้ได้มีเสื้อผ้าดีๆใส่ ได้รองเท้าใหม่ๆ บางคนอาจจะแค่ต้องการ วัยเด็กเหมือนคนอื่นๆ บางที ก็ต้องการใครสักคนให้มาอยู่เคียงข้าง คุณคงจะมีคำขอที่มากกว่าผม และคงจะเป็นไปได้มากกว่า
ไหนบอกจะรับผิดชอบเราไง
เราเรียนอยู่จะรับผิดชอบเธอได้ไง
ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
ก็มันเป็นเรื่องของเธอนี่ เธอมันง่ายเอง
เออดีงั้นก็ไม่ต้องมีใครเลี้ยงมันหรอก
แต่ถ้าเป็นผม ผมคงจะขอให้ ไม่ต้องมีใครมาถูกทิ้งเหมือนผม
บริเวณริมประตูรั้วเหล็กหน้าบ้านพบถุงขยะสีดำใบใหญ่ ภายในบรรจุร่างเด็กทารกเพศชายอายุ 9 เดือน สภาพสมบูรณ์มีสายรกความยาวประมาณ 1 ฟุต ติดคารูสะดือ โดยบริเวณปลายสายฉีกขาดถูกห่อหุ้มด้วยเส้นเชิ้ตแขนสั้นสีดำ
ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงแอบหวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา
Stop Teen Mom หยุดการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น
สต็อปทีมัมหยุดการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น